สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่างแดงเมืองฉอดอีกเช่นเคยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นแคลงของ Honda Nova Sonic นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ก็ เราจะมาประกอบข้อเหวี่ยงเข้าแคลงนะฮะ แล้วก็ดู mark ข้อเหวี่ยง ตรงเฟือง balancer นะเพื่อน อันนี้ติ่ง balancer นะฮะ อันนี้เฟือง balancer นะเพื่อน ตรงนี้จะเป็นแคลงฝั่ง คลัตช์นะฮะ อยู่ด้านขวานะครับ ผมได้ทำการ mark เอาไว้แล้ว ตัวนี้ผมก็ mark ไปแล้ว เข้าไปเลยนะฮะก็อยู่ลักษณะแบบนี้นะเพื่อน ติ่งก็อยู่ลักษณะแบบนี้นะฮะอันนี้ก็เราก็สวมเข้าไปนะฮะ เพื่อนๆก็จะเห็นฮะตำแหน่ง ลูกสูบขึ้นสูงสูงสุดนะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็ดู balancer นะฮะ ตรงนี้ตรงจานไฟนะฮะต้องขนานกันนะครับเพื่อนๆสลักจานไฟนะฮะต้องขนานกันอันนี้คือถือว่าในจังหวะลูกสูบขึ้นสูงสุดแล้วนะ mark จะอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่า ตัวนี้จะเป็นแคร้งแคร้งฝั่งขวานะฮะ ฝั่งคลัตช์นะฮะแล้วเพื่อนสังเกตติ่งนะฮะ อยู่ฝั่งนี้นะฮะอ่าติ่ง อ่า ก็เดี๋ยวผมจะเอาแคร้ง ฝั่งซ้ายนะฮะประกบอีกทีนะฮะแล้วใช้ตัวดูดนะฮะนี่จะเป็นแคร้งฝั่งซ้ายนะเพื่อนๆผมจะประกบเข้าอีกทีนะฮะ แล้วใช้ตัวดูดฮะดูดจานไฟดูดข้อเหวี่ยงเข้ามานะฮะ ทีนี้ในเมื่อเราประกอบแล้วเราก็ทำการ test นะลองหมุนดูนะฮะ อ่า หมุนคล่องนะฮะ อ่า ก้านข้อเหวี่ยงไม่ติดขัดนะเพื่อน อ่า ไม่ชนนะฮะ อ่า ต้องไม่ชนนะฮะ อ่าถ้าชนนี่ถือว่าไม่โอเคนะฮะ เห็นติ่ง balancer ไหมฮะมันจะต้องไม่ชนขอบนะฮะ อ่าเห็นไหมฮะ ไม่ชนนะฮะ ทีนี้เราก็จะเอาแคร้ง ฝั่งอ่าจานไฟนะประกบเลยนะฮะแคร้งฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะฮะจังหวะที่ลูกสูบขึ้นสูงสุดนะฮะ ติ่ง ติ่งจานไฟต้องตรงกันนะครับขนานนะฮะนี่คือจังหวะลูกสูบขึ้นสูงสุดนะฮะ อ่าแล้วให้สังเกต mark ตรงนี้นะฮะมันต้องมาขนานกับตรงนี้นะฮะ อ่าแข้งฝั่งขวานะครับ ตรงนี้นะทวนอีกรอบนะติ่ง ติ่ง balancer ตรงกับรูนี้นะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็เอาแข้งฝั่งซ้ายนะครับ ประกบเลยนะฮะเพื่อที่เราจะดูดไอ้ข้อเหวี่ยงย้ายมาฝั่งแข้งฝั่งซ้ายนะครับ อ่า ก็ใช้ น็อตยึดแคร้งนะขันประคองให้มันขยับซ้ายขวานะฮะเพื่อน อันนี้คือเครื่องมือตัวดูด ข้อเหวี่ยงนะฮะ คลองด้วยนะครับ ขอโทษนะครับเห็นเท้านะเพื่อน สนิทแล้วนะเพื่อน สังเกตตรงแคร้งนี่นะฮะ ปิดสนิทแล้วนะครับเพื่อนครับทีนี้ถ้าเกิดตอนนี้ผมย้ายข้อเหวี่ยงนะมาอยู่ใน แคร้งฝั่งซ้ายฝั่งจานไฟแล้วนะเพื่อนๆมีขายเยอะนะเครื่องมือแบบนี้นะฮะ คือเอาง่ายๆว่าถ้าเราคิดจะทำรถนะฮะ เครื่องมือสำคัญอย่างยิ่งนะฮะ ถ้าเรามีเครื่องมือเยอะ อ่า รถมันจะไม่ช้ำนะครับเพื่อนๆ ดูตรงนี้นะเพื่อนนี่สุดละ เพื่อนๆจะเห็น mark ไหมฮะไอ้ลิ่มจานไฟนะฮะต้องตรงกับติ่งตัวนี้นะฮะ ตัวนี้คือแคร้งฝั่งซ้ายนะครับแคร้งจานไฟฝั่งจานไฟนะฮะตรงกันนะฮะ เห็นลูกสูบเอ่อก้านสูบนะฮะนี่คือจังหวะที่ลูกสูบขึ้นสุดนะฮะ แล้วเพื่อนมาดู mark ตรงนี้นะฮะ อารูนี้เพื่อนๆจะเห็นติ่งนะฮะเล็กๆนี่นะนี่ครับ ติ่งตัวนี้จะบอกว่า balancer นะตรงแล้วนะครับ อ่า ครับผม อีกจุดหนึ่งนะฮะที่อยากให้เพื่อนๆดูนะฮะ ว่า บาลานซ์เซอร์มันตรงไม่ตรงนะฮะ อ่าเพื่อนเห็น mark ตรงนี้ไหมฮะ กระติ่งตรงนี้ใช่ไหมฮะเพื่อนๆเห็นนะฮะต้องตรงกันนะครับ ในจังหวะที่ลูกสูบอ่า อยู่ศูนย์ตายบนนะฮะ แล้วสังเกตติ่งติ่งบาลานซ์เซอร์ตรงนี้ต้องตรงกับรูตรงนี้นะฮะอ่า เพื่อนๆก็จะเห็นนะฮะติ่งบาลานซ์เซอร์จะขนานกับข้อเหวี่ยงพอดีนะฮะ อ่า ก็ประมาณนี้ ก็ฝากเพื่อนๆมีแนวทางนะฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามต่อไปครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้กับช่องช่างแดงเมืองฉอดด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ